สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ อยู่ที่ ตำบลหนองน้ำแดงนะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นบ้านที่สร้างในโครงการหมู่บ้านนะคะ อยู่ที่ภูจันทรารีสอร์ทปากช่องนะคะ บนเนื้อที่ 202 ตารางวา บ้านเนี่ยก็จะมี 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็มี 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมี 1 ห้องครัวด้านนอก หน้าบ้านเนี่ยจะมีสนามหญ้ากว้างนะคะ เอาไว้ทำกิจกรรมแคมปิ้งได้เลยนะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบเหมือนในรูปนี่เลยนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยสร้างมาก็ประมาณ 8 ปีแล้วนะคะ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ได้ปล่อยทิ้งร้างนะคะ ก็มีแม่บ้านดูแล มีนิติดูแลอยู่ แล้วก็จะเข้าไปดูบ้านนะคะ เดือนละ1ครั้งนะคะ บ้านก็สะอาดน่ารักค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะมีเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในกรุงเทพด้วยกันก็จะไปซื้อที่นั่นทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ ไปเป็นที่พักผ่อนนะคะทำกิจกรรมยามว่างยามวันหยุดนะคะ อากาศดีจริงๆที่เขาใหญ่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับแฟนตาซีรีสอร์ทแล้วก็ใกล้ๆกับรีสอร์ทโรงแรมหลายๆที่นะคะ ก่อนขึ้นเขาใหญ่ค่ะ ตรงนี้บรรยากาศดีจริงๆ ท่านไหนที่สนใจอยากจะมีบ้านอยู่ที่นี่พอดีก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรนะคะ เบอร์ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอนัดเข้าดูบ้านก่อนได้นะคะ เผื่อจะว่าจะหลังเนี้ยอาจจะเป็นที่เราต้องการอยู่พอดี ขายราคาอยู่ที่ 6,500,000 บาทนะคะ เนื้อที่ 202 ตารางวา ค่าภาษีค่าโอนคนละครึ่งนะคะ หมู่บ้านภูจันทรารีสอร์ทนะคะอำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทรัพย์ของเราในครั้งต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยค่ะ ภูจันทรารีสอร์ทนะคะ ปากช่องเขาใหญ่นะคะ เผื่อว่า เพื่อนๆท่านไหนต้องการบ้านที่จะเอาไว้เป็นบ้านพักต่างอากาศ บ้านหลังนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะคือไม่ต้องไปสร้างแล้วนะคะ ก็จะมีทุกอย่างไว้ให้ครบเลยนะคะ มีแม่บ้านดูแลบ้านให้เราตลอดนะคะ บ้านก็จะไม่โทรมเนาะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ